โดนเต็มหัว ชุบ ชุบลงไป
Be advised,
เต็มหัวตาย คู่
enemy troops are attacking
เต็มหัว เต็ม หัว
Allied forces.
ถ่ายรูปหน่อยครับพี่ เต็มหัว
Be advised, Objective Delta is now under enemy control.
เต็มหัว หมอมึงมาหมอ นั่นแหละ ชุบใช่ไหม มึงมาชุบกันใช่ไหม มาอีก นั่งลง อุ้ยชุบเร็วจัง วะ
Allied forces have taken objective Bravo.
ไอ้เหี้ยชุบ ไม่ถึงวิหนึ่งเลยมั้งเมื่อกี้น่ะ เย้
Objective Alpha one has been captured by the enemy. Sector Alpha is under enemy control.
ทำไรพี่ <laughs> เขาห้ามชุบกันรู้ไหมเนี่ย อืม
Is attacking objective Charlie two.
สวย กราบสวัสดีชาว Delta Force ทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับสไนเปอร์ที่แรงที่สุดในเกมนั่นก็คือ AWM นะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูของแต่งเลยท่านผู้ชมว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค นี่หน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม เห็นไหมเออ นี่หน้าตาเดิมๆของมันเลยเลเวลหนึ่งประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ของแต่งแบบที่ผมเล่นแล้วกันนะ อย่างแรกเลยนะคุณผู้ชม ผมแนะนำเลยว่าอัพเวลให้มันเต็มก่อนนะ เวลมันแค่เท่าไหร่เองอะ่ะ เอ่อสามสิบ สามสิบเอ็ด โอเคคุณผู้ชม ผมมีวิธีอัพเลเวลแบบทางลัด เอ่อ กดเข้ามาที่ อ่า สมมติว่าปืน คุณจะเอาปืนไหนก็ได้นะ ปืนไหนที่เราจะอัพเลเวล อย่างเช่นผมเอา AWM นะ แต่ว่าอันนี้มันเต็มไปแล้วมันอัพไม่ได้ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง อย่างเช่น อ่า ผมจะใช้ เอ็ม สิบหก เอ สี่ อ่า ผมกดเข้ามาตรง modify ทางขวา แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ อ่า เห็นไหม มันจะเขียนว่าอัปเกรดทางขวาล่าง ปุ๊บ แล้วทีเนี้ยมันจะใช้เหรียญในพวกนี้อัพเลเวลได้เห็นไหมนี่เราก็กดไปรัวๆเลย อันนี้ผมมียี่สิบเก้าอันผมก็กดไปเลย กดไปเลย เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเป็นสีม่วงก็คือขึ้นมาหลายเวลหน่อย เห็นไหมนู่นน่ะ จากเลเวลสามขึ้นมาเลเวลเจ็ดโอ้โห มันเปลืองครับ แต่ว่าผมมีแค่สิบห้าอันผมใช้อันนี้กัน เนี่ยประมาณนี้คุณผู้ชม มันก็จะเป็นประมาณเลเวลสาม ยี่สิบเก้าอัน อันนี้คือขึ้นน้อยมากเลเวล โอเค อัปเกรดไป นี่เห็นไหม จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสามครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่ประเด็นหลัก ก็คือสไนตัวเนี้ย อัพให้มันเต็มเลย เพื่อที่ประสิทธิภาพที่แรงที่สุด หรือมันเลเวลหนึ่งมันก็เล่นได้นะ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยสุดว่ะ <laughs> มันยิงมันยิงยาก แต่มันก็ยิงได้เหมือนกัน ก็ยิงยาก เออ นี่ โอเคมา ปากกระบอกเก็บเสียงจะเป็นตัวนี้แหละครับผม อันนี้คือดีที่สุดแล้ว อันนี้คือมัน มันควบคุมดีแต่ว่าระยะมันไม่แรงไง คือมือ คือระยะหวังผลมันแค่ร้อยสามสิบเมตร อืม อันนี้ก็เหมือนกัน คืออันนี้ดีสุดครับ ไกลด้วย ยิงไกลได้ด้วย เห็นไหม ร้อยหกสิบเมตรขึ้นไปยังไงตายแน่นอน เออ แล้วก็ปากกระบอกมีอันเดียวครับ ไม่ต้องไปเลือกมาก ส่วน เอ้า แล้วอันนี้กูใส่มาได้ยังไงเนี่ย เออ ขอเราไป เลเซอร์เราไม่ใส่นะคุณผู้ชม ผมต้องขอบอกเลยว่า sniper อย่าไปหาใส่เลเซอร์ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอาจริง ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นสายงูนอนยิงก็ใส่นี้เข้าไปด้วยก็ดีครับ แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าข้อเสียคือมันจะยกปืนช้าขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่ามีผลไหม มันก็ไม่มีหรอก เราไม่ได้ไปยิงใครแบบต่อหน้าแบบเงี้ย แบบ ห้า เมตร สิบ เมตรอะ เรายิงจากระยะไกลแล้วใช่ไหมล่ะ sniper ผมแนะนำว่าใส่ด้วยก็ดี เออ ไป เราใส่ครับ ส่วนตัวนี้ เออผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ เออ แต่ผมก็ใส่นะ ใส่ ไม่รู้ใส่ทำไม <laughs> เราเล่น มันใส่เพื่อแบบ เวลาจับตรง ตรงที่เราจับอะ มือ มือ มือซ้ายเราจับมันจะกระชับขึ้น มันจะ มันจะมีการควบคุมบวกหนึ่ง แล้วก็ความแม่นบวกหนึ่ง แต่ว่าการยกปืนมันจะช้าลง สองเปอร์เซ็นต์ โอเค ไม่เป็นไร อันนี้รับได้ ชิวๆ ผมใส่ไปเลยสองอัน อ่า อ่า ตัวนี้ครับผม มันจะเป็นตัวปิด scope ถ้าเกิดว่าอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่นะ กูบอกเลยว่ามันจะเห็นเป็นแสง แสงของ sniper แสงจาก scope อะ คือมันจะเห็นชัดไง มันจะเห็นเราง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่นะ แบบพวก scope คูณสี่คูณห้าขึ้นไปอ่ะ อันเนี้ยเห็นมันจะเห็นเป็นเงาเงาแบบแสงจ้าเลยแหละ <laughs> โอเค เราต้องใส่นะครับผม ถ้าไม่งั้นศัตรูเห็นเราง่ายมาก ส่วนตัวเนี้ย นี่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่มันก็จะเป็นประมาณนี้ ยก ยกปืนได้เร็วขึ้น แล้วก็ความแม่นค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยบวกสี่ เออ ผมก็เลยใส่ไง แล้วมันใส่ตัวนี้ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ไอ้ตัวเนี้ย มันจะไม่สามารถใส่ไอ้นี่ไอ้สองตัวนี้ได้ โอเค โอเค หลักๆเลยมันก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม เห็นไหม พานทงพานท้ายอะไรแต่งไม่ได้นะ ผมว่าน่าจะต้องรอซีซั่นหน้า พวกพานท้าย พวก magazine นะถึงจะแต่งได้ครับ ส่วนระบบการจูน การจูนนี่ผมไม่ ไม่ ไม่ถนัดเลย เอาจริง เนี่ยเห็นไหม ผมว่ามัน ผมใช้แบบ balance น่ะดีสุดละ ผมอะ เห็นไหมมันจูนได้แค่สองอัน scope กับอันนี้ เรียบร้อยครับ ใส่ลายเข้าไป อันนี้ลายนี้มันก็ปลดไม่ได้ยากนะคุณผู้ชม แค่เรายิง สามร้อย ตัวมั้ง ด้วย sniper กระบอกเนี้ย เราก็ได้ skin ตัวนี้แล้ว ไม่ได้ยาก นี้อย่างหนึ่งคือ sniper ทุกกระบอกเลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะกระบอกไหนก็ตามแต่งมาโหดแค่ไหน damage เกินร้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่ายิงไม่โดนหัวก็ไม่ลง ต้องโดนหัวเท่านั้นหนึ่งนัด โอเค เสร็จแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมแล้วครับผม โหมดที่ผมจะเล่นเป็น King of Hell นะ ผมรู้สึกว่า map มันใหญ่ดีแล้วมันจบเร็วไง ไม่ได้เหมือนไอ้ตัวเนี้ย Attack and Defense เนี่ย คือแบบเหี้ยกว่าจะจบ map หนึ่งแม่ง สามสิบกว่านาทีกว่าจะจบ เออแบบมั่วซั่วมั่วมาก เออผมชอบเล่นอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมแล้วครับผม
Vision and stability.
ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า เอาแล้วมาจอดอะไรตรงนี้ โอ้พี่ <laughs> จอดอะไรตรงนี้ครับ ขวางทางครับพี่ครับ โอเควาง beacon ไว้ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ละ นอนเนียนจ้ะ
Be advised.
เอาตายยกลำ
Objective Echo has been captured by the enemy. Attention, Objective Bravo is now under enemy control.
เต็มหัว ยิงมาจากไหน
We have cleared Objective Charlie two.
เต็มหัว ปู้
Press on.
ตรงนี้มีอีกไหม ไม่มี ถ่ายรูปหน่อยจ้า
Allied forces have taken Objective Charlie two.
รถก็มา เจอแล้วเจอแล้ว ใจเย็นพี่
We have cleared Objective Delta.
เต็มหัว
Press on.
ถ่ายรูปเห รอ
Artillery barrage ready.
ตรงนี้มี
Allied forces are engaging at Objective Charlie two.
โผล่ขึ้นมา อุ้ย นอนนอนนอน เต็มหัว ยิงมาจากไหนครับ
Attention, Objective Charlie two is now under enemy control.
โอ้ตรงนี้เพียบเลย ว่ะ เจอแล้ว เต็มหัว มาหมอมาชุบเร็วหมอ
We have cleared Objective Echo.
ชุบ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 
Press on.
โดนอุ้ย โอ้ยกูโดนสไนอีก
Allied forces are engaging at Objective Charlie two.
AWM อันชุบได้ไหมจ๊ะ
Be advised, our forces have secured Objective Echo.
อันก็แย่เหมือนกัน
Enemy has taken Objective Echo.
เอื้อ เอื้อ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งกดตายนะกำลังไปชุบ กำลังไปชุบกำลังไปชุบ ชุบได้ปะวะ เออสโมก ก็ไม่มี
Can't go down here.
อุ้ยโดน อีกนิดนึงโอ้ ไอ้เหี้ยเกินไปเลยเกินไปเลยเห็นละมันอยู่ตรงโขดหินข้างหลังไกลๆนู่นเลยอะ แต่บีคอนเราแอบเนียน
Enemy forces.
<laughs> ไอ้สัตว์ อยู่ไกลมากอันเห็นไหมตรงหินนู่นน่ะ นู่นน่ะ
Tango located!
โอ้ยมันอยู่หลังหินว่ะ
Our forces have taken full control of Objective Delta.
มันโผล่ขึ้น มาแล้ว แต่มันไกลอ่ะ จะยิงยังไงวะ เฮ้มันขึ้นมาแล้วอัน
Be advised,
โดนเต็มหัวไอ้สัตว์
enemy troops are attacking Objective Delta.
แตกแล้วแตกแล้ว บอกเลยว่าคมจัด ถ่ายรูปหน่อยจ้า เหมือนจะมีรถขึ้นมาหาเราวะ อุ้ยไม่โดน
Objective Alpha has been captured by the enemy.
อุ้ยไม่ตาย เต็มหัว โอ้ยสโมกมาจากไหนครับพี่
Enemy has taken Objective Delta.
<laughs> ใครมันสโมกวะเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลยเลย
Be advised.
อุ้ยอัน sniper ที่เดิม เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ไกลมาก มันไกลมากไม่เป็นไรเดี๋ยวเกิดใหม่ ตรงนี้
Watch out! Enemy transport!
เอาจะกด mark เท่าไหร่แม่งไปยิงเฉยเลย หายไปแล้วอะ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว ไอ้เหี้ยมันอยู่ในรูตรงนั้น
Enemy has taken objective Foxtrot.
อุ้ย อุ้ยมันเหลี่ยมจังวะ หายไปไหนละไอ้หนู ตรงนี้ก่อน
The enemy has taken objective Delta.
เต็ม หัว ตัวนี้มันหายไปไหนแล้ววะ
Our forces have taken full control of objective Bravo.
โอ้มันยิงลอดช่องรถถังมาเลยวะ โคตรเหลี่ยม
Objective Charlie three has been captured by the enemy.
เต็มหัว แต่ตัวนี้ไม่โผล่มาละ เราจะไปสบาย แล้วแหละ
Allied forces have taken up.
ข้างล่างอุ้ย โอ้โห
Be advised,
แม่งเอ้ ย
enemy troops are attacking objective Delta.
เอ่อคุณอัดครับ อ๋อ <laughs> โดนเหมือนกันว่ะ ไอตัวเดียวกันเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นมุมเห็นเห็นมาละเห็นมุมยิงมาละ
The enemy has taken objective Echo.
มันอยู่ตรงนี้ เต็มหัว แป๊บนึงนะ
Combatants in objective Bravo have been eliminated.
วางบีคอนใหม่ก่อน เฮ้ยมีรถมา มีรถมา
Attention, objective Echo
ไอสัตว์ เอ้ยรถมาจากไหนวะเนี่ย
now under enemy control. Our forces have taken full control of objective Foxtrot.
อ่านมันอยู่ตรงนี้
We've passed the halfway point of the operation.
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
It's not over yet. Allied forces are attacking objective Charlie.
แตก เฮ้ย โอ้ยรถไอ้เหี้ยซุปให้ได้บ่เออโอเค ล่อไปกี่ตัวแล้วเนี่ย sniper ยี่สิบสี่ตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาเลื่อนเมาเลื่อน โดน สวยมีรถตรงนี้
Found an enemy transport!
เฮ้ยยิงไม่รถไม่เข้าว่ะ
Our forces have secured objective Echo.
เต็มหัว
Our forces have taken full control of objective Delta.
อุ้ยไม่ ตายได้ไง ตรงนั้นอ่าน
Be advised,
มาร์กไม่ได้วะ
enemy troops are attacking objective Echo.
โดนจังๆเลยเมื่อกี้
Objective Charlie two has been captured by the enemy.
เจอแล้ว โดน โอ้ยรีบไปหน่อย เฮ้ยไม่ตาย เต็มหัว โอเคเฮ้ยกระสุนมาวางเลยวะ โคตรเฟี้ยว
Objective Bravo was captured by enemy forces.
ตรงแล้ว เต็มหัว เต็มหัว
Allied forces are engaging at Objective Bravo.
ตรงนี้ตรงนี้
Allied forces have taken Objective Foxtrot.
เต็มหัว สวย เฮ้ยมันชุบกันว่ะเต็มหัว ตัวเดิม แตกวู้ ยิงมันมาก ขอแค่โดนหัว อุ้ยเฮียโดนอะไรวะ โอ้ย เอ ดับเบิลยู ฝั่งนู้นโอเคกูเจอมึงแล้ว
Past the halfway point of the operation. It's
เฮ้ยใครขับฮอวะน่ะ แอ <laughs> นขับฮอ <laughs> โคตรเหี้ยเลย <laughs> เฮ้ยทำไมมันขับอย่างนั้นล่ะ
The enemy has cleared objective Bravo. We have cleared objective Echo.
อ๋อเขาให้ขับดีๆไม่ขับไปขับอย่างนั้นทำไม
Press on.
วาย
We are on the final stretch of the operation.
เอาโดนเฉย
Keep pushing forward.
โดนเฉยสองดอก ไม่คิดว่าจะโดนด้วยซ้ำเมื่อกี้
Allied forces are engaging at Objective Alpha. Enemy has taken Objective Delta. We've secured Sector Charlie.
สวย ทำอะไรล่ะพ่อหนุ่ม
Enemy has cleared Objective Echo. We have cleared Objective Alpha. Press on.
สวย
The enemy has taken Sector Delta. Attention, Objective Delta is now under enemy control.
นี่มึงใช่ไหมที่เล็งกูไอ้สัส เฮ้ยมีฮอมีฮอตามตูด
Be advised,
ตีลังกาหลบ ไปหนึ่งตลบ
enemy troops are attacking Objective Charlie one.
มาดีน้อง วู้ไม่ได้แดกหรอก วู้ฮู้ บอกเลยพี่มันผิวไอ้น้อง ไปละ
Allied forces are attacking Objective Echo.
อืม โอ้มันเหยียบเพื่อนเราอะ มันเหยียบเพื่อนผมจมดินเลยวะ
The enemy is attacking Objective Alpha.
ไอ้ฮอนี่ก็ตามกูจังเลยเนี่ยเอายังไงพี่
Enemy has taken objective Charlie two. The enemy in objective Delta has been neutralized.
วู้ เฮ้ยข้างบนนี่มีข้างบนนี่มี เห็นนะ
Combatants in objective Bravo have been eliminated. Be advised,
ตัว
enemy troops are attacking objective Charlie one. Allied forces are engaging at objective Echo. Sector Alpha is under enemy control.
โดนไหมโดนไหม โอ้สวย
Be advised, our forces have secured objective
วู้ รอดเว้ย พี่จะสอยมันลงมาครับ <laughs> วู้สะใจจริงๆเลยวู้ยิงงูๆอย่างไงก็แตกเลยครับพี่
Sector Charlie is under enemy control. Objective Charlie two has been captured by the enemy.
เอ๊ะเจอ สองตัววะ อืม จี สิบเจ็ดนี่มันเอาเรื่องจริงเลย
Allied forces are attacking Objective Alpha.
โอเคล่วงหมด เฮ้ยบีบีคอน
Combatants in Objective Bravo have been eliminated.
วายหอถล่มได้นะมือเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
Combatants in Objective Alpha have been eliminated.
ใจเย็นครับพี่ ไอตัวนี้เหรอ <laughs> อืม
Alpha.
สั่นทำไม
The enemy has taken Objective Alpha.
เต็มหัว
Objective Echo.
เต็มหัว มาไอ้หนู เต็มหัว อุ้ยหอเยอะว่ะ จะเล่นกูอย่างเดียวเลยแหละ จะเซ็ตยอกูอย่างเดียว
Be advised,
เลย
enemy troops are attacking Objective Alpha.
แขน ถ้ากูยิงคนขับตกนี้ฮาเลยนะ
They've reached
อุ้ย <laughs> โดนอะไรข้าง
Work behind.
ล่าง
We must strike back.
โอเค รู้เรื่อง ยิงมาจากไหน อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว
We've secured Sector Charlie.
เต็มหัว
Allied forces have taken
เอ้า <laughs> ทีมีดแม่งโดนเฉยเลย ไอเวนไอ้เหี้ยปามีดมั่ว
Objective Bravo lost.
โดนเฉย อืมเลี่ยงฮาเลยเมื่อกี้ ยิงไม่โดนแต่เอามีดปาแม่งโดน
Advise. Enemy troops are attacking Objective Bravo.
อืม ตายไปก่อน
Combatants in Objective Delta have been eliminated.
อุ้ย อุ้ย
Objective Charlie one was captured by enemy forces.
อืม ตรงนี้
Delta.
ยืนก็เป็นบอยแบนด์
Our forces have taken full control of Objective Delta. The enemy. Be advised.
โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ลงเป็นลูก
A A barrage ready.
ไหนมันล็อกเป้าผมเมื่อกี้ น่าจะเป็นตรงนี้แหละ เจอแล้ว
Allied forces are engaging at Objective Alpha. Advised. Enemy troops
บึ้ม
Charlie two.
สวย
Echo just fell to the enemy.
เป้า ยิง
Objective Delta has fallen
โอ้ เข้านิดเดียวเอง โอ้ข้างหลังไล่ยิงอยู่ ตรงนี้มี ยิง อีกลูกนึง ไม่แรงเลยวะ โอ้ย ไอ้บ้าดิ
The enemy has taken objective Charlie two. The enemy has cleared objective Bravo.
ยิงกูจังเลยเนี่ย วางไป จับที่สไนเปอร์ของเรา มาเดี๋ยวรีบมาชุบ เต็มหัว โอ้ ใจเย็นครับพี่
Objective Charlie one has been cleared by the enemy.
อืม อืม
The enemy has secured Sector Charlie.
ถ้ายิงทะลุได้นะมันจะดีมาก โอเคคุณ โอ้ย ลงไม่ทัน โดนเต็มหัว
Allied troops engaging at Objective Charlie two.
เต็มหัวครับ เต็มหัว
Objective Charlie two lost.
มากันแล้ว
Stay close. We can make this.
<laughs> จะทำเพื่อนเราเหรอ ไม่ได้หรอกไอ้น้อง ถัง เอ เอ โดน โอ้ไม่น่ารีบยิงเลย โอเคได้อยู่ ตัวเดิมเลย
Allied troops neutralizing Objective Bravo.
มันเริ่มขึ้นมาแล้วไอ้พวกเนี้ย วาย
Allied troops engaging at Objective Charlie one.
<laughs> ต้องฟังเสียงดีนะคุณผู้ชมนะ
Through their operation.
โอเค
Objective Alpha one has been captured by the enemy. Sector Alpha is under enemy control.
ทำไรพี่ <laughs> เขาห้ามชุบกันรู้ไหมเนี่ย
Our forces have taken full control of Objective Charlie two.
อืม
Allied forces are clearing of is attacking Objective Charlie two.
สวย
Barrage ready.
อ่า อ๋อ อะไรของมันอะ ขับเป็นหรือเปล่าพี่
Allied forces are engaging at Objective Bravo. The enemy has taken Objective Charlie two.
ร้อยห่อแตก สวย อืม ไม่ตาย
Objective Allied forces are clearing Objective Charlie two.
อืม ตายยากตายเย็น สวย
Sector Alpha is occupied by enemy forces.
โอ้ย
Allied forces are attacking Objective Alpha one.
ไม่ออกกูเอี้ย
He has seized control of Sector Charlie. Objective Charlie one was captured by enemy forces.
เจอละ เฮ้ย โอเค ขอวัดระยะแป๊บนึง
Be advised, enemy troops are attacking Objective Delta.
ไม่โดนได้ไงวะ ดูดิ ดูดิ สัตว์ได้
We've taken Sector Bravo.
เท่าไหนวะ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว
Stay close. We can make this.
ขอวัดระยะหน่อย
We've achieved twenty-five percent of our objective. This is a commendable start. Allied forces are clearing Objective Charlie one.
เต็มหัว วู้
I'm reloading.
อืม เต็มหัว
We have cleared Objective Alpha one. Press on.
โอ้โห ไอ้เหี้ย
The enemy has taken Objective Alpha two.
โอ้โห เลย เอ้า ล่วงเลย เอาล่วงเลย มาแล้วพี่ มาแล้ว คือยิงนัดเดียวเมื่อกี้ฮอล่วงเลยอ่ะคน
We are in the lead. Hold steady.
คน คนละขับ
The enemy has taken Objective Bravo.
ล่วง เลย โอเคครับ อย่างนี้เข้าทางครับ
Charlie one.
โอเค อ๋อ มันมี beacon อยู่ตรงนี้
Be advised,
beacon ไปก่อนเลย
enemy has taken Sector Delta.
สวย วู้ สะใจเว้ย
The enemy has Objective Alpha one.
สวย
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie two.
อู้ โอ้ล่วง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 
Combatants in objective Alpha two have been eliminated.
แต่ไม่ใช่ตอน นี้หรอก ล็อกเป้าเร็วเร็วโอ้ยไม่ได้ล็อกไม่ได้
Combatants in objective Delta have been eliminated.
ไป
We've secured Sector Charlie. Allied forces have taken objective Charlie.
โอ้โห
Of collapse. Allied forces are attacking objective Charlie two.
สวย สวยมากรถถัง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ